ลูกทุ่ง .com กับต่ายเบญจวรรณ
อีกประมาณไม่เกิน1นาทีนะคะเราจะได้สัญญาณจากน้องฝนลัดดาวัลย์เจ้าของเพลงนี้ค่ะทางฝันสาวบ้านนอกพูดคุยกับเราสดๆที่นี่ลูกทุ่ง .com นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสัญญาณมาไต่ตัดเข้าคุยเลยนะคะ
ดังดวง
มาแล้วค่ะคุณผู้ฟังสัญญาณเข้ามาแล้วนะคะรอแป๊บหนึ่งสำหรับเพลงเดี๋ยวให้ฟังพูดคุยกันก่อนนะคะสำหรับน้องฝนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฝนลัดดาวัลย์นะคะ
ค่ะสวัสดีพี่ต่ายนะคะ
จ้าพี่ต่ายเบญจวรรณ จ้าสวัสดีน้องฝนด้วยดีใจนะคะวันนี้ได้ยินเสียงกันเป็นๆ
<laughs> ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมาก
<laughs> เนาะ เห็นเมื่อวานบอกตื่นเต้น
เจอกันแต่ใน Facebook <laughs> ค่ะ
เนาะ <laughs> จ้าวันนี้เราต้องคุยกันนิดนึงนะคะล้วงลึกกันนิดนึงเรื่องของน้องฝนต้องถามก่อนเลยก่อนที่จะมาเป็นนักร้องน้องฝนทำอะไรมาก่อนเป็นคนจังหวัดไหนคะ
เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พี่น้องบ้านเฮา <laughs> นะแล้วก็ก่อนหน้านี้
แม่ เป็นสาวอุบล
ใช่เป็นสาวอุบลใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ
แล้วเป็นมายังไงอะคะถึงได้มาร้องเพลง ลูกทุ่งอีสานแบบนี้
ค่ะ แต่ก่อนก็เป็นสาวหมอลำซิ่งเป็นสาวลำซิ่งทางอุบลราชธานี
อืม
ถ้าเป็นชื่อของลำซิ่งนะคะ แฟนเพลง
อือฮึ
แฟนคลับก็จะรู้จักในฝนลัดดาวัลย์ชัยภักดิ์
อ๋อ
ค่ะ พอดีมีงานหนึ่งมีโปรดิวเซอร์อาจารย์เหน่งจิรวัฒน์ค่ะ พร้อมด้วยท่านประธาน
ค่ะ อือฮึ
บริษัทสารค่ะ
อือฮึ
คุณพัฒนาชัยทองธรรมาค่ะ
ค่ะ
ไปพบ
อะฮะ
พอดีวันนั้นทำการแสดงอยู่ก็เลยเห็นแวว อยากจะเปลี่ยนแนวจากสาวลำซิ่ง
อืม อือฮึ
มาสืบสานวัฒนธรรมอีสานไว้ แต่เดิมแล้วฝนก็มีพื้นฐานในการเป็นหมอลำร้องลำอยู่แล้วก็เลยมาในแนวนี้
อืม อะฮะ อ๋อก็เลยมาเป็นฝนลัดดาวัลย์จากอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์นะเราทราบคร่าวๆไปแล้วนะคะแล้วพอมาได้อยู่กับอาจารย์
ค่ะ
เหน่งจิรวัฒน์เป็นคนเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะคะในอัลบั้มชุดแรกใช่ไหมคะชุดนี้
ค่ะ ค่ะชุดแรก
ชุดแรกเลยทางฝันสาวบ้านนอกซึ่ง
ทางฝันสาว
อ่าฮะใช้ชื่ออัลบั้มว่า
ทางฝันสาวบ้านนอกค่ะ
นั่นไงแล้วเพลงนี้ติดชาร์ตของเราด้วยนะ
ค่ะ
เพลงนี้พูดถึงอะไรคะทางฝันสาวบ้านนอก
เพลงนี้พูดถึงสาวบ้านนอกสาวบ้านๆคนหนึ่งเข้ามาทำงานในกรุงเทพเก็บตังค์สักก้อนเพื่อกลับไปสร้างตนสร้างตัวนะคะเพื่อไปเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็มาทำงานเหงาคิดถึงพ่อแม่อยู่ตลอดอย่างนี้ค่ะ สักวันจะกลับไปทำตามฝันที่ฝันไว้
อ๋อ อืม อือหืออินกับเพลงนี้เลยพี่ต่ายฟังแล้วพี่ต่ายก็อิน <laughs> ขอบอกว่าอินมากครับคือพี่ต่ายก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันเป็นคนประจวบแล้วมาทำงานอยู่ที่ชลบุรีพัทยาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า
<laughs> ค่ะ
เออพอฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่ามันเข้าถึงอารมณ์เพลงที่เราอยากกลับบ้านเหมือนกันเนาะอะไรอย่างนี้เออเนาะยาก
ใช่ ถึงคนอยู่บ้าน
ใช่ไหมยากไหมอ่ะเพลงนี้เวลาร้องเนี่ยยากไหม ยากไหมอ่ะฮะ
โอ้เพลงนี้ก็ยากพอสมควรนะคะ
อืมใช้เวลานานไหมคะในการเข้าห้องอัดแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยสำหรับเพลงนี้เลย อ่าฮะ
ก็ใช้เวลาแต่ละเพลงเนี่ยใช้ประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงอะค่ะ
น่าไม่ธรรมดา
<laughs> เพราะเป็นอัลบั้มแรกด้วยไงคะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
<laughs> ไม่ ใช่ไหมคะ อ๋อไม่คือเสียงน้องฝนนะเพราะนะคะเสียงเพราะมากเลยเสียงหวานมากคือเปลี่ยนแนวจากเป็นหมอลำซิ่งมาเป็นสาว
ค่ะ ค่ะ
ร้องเพลงแบบลูกทุ่งกึ่งอีสานได้แบบ ออกมีปีไทยผสมด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกร้องยากนิดนึงใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเยอะไหมปรับเปลี่ยนเยอะไหมในการที่จะร้องเพลงแบบเนี้ย
ก็ไม่ค่ะ
ไม่เนาะมันก็ยังคงเป็นตัวเราอยู่ใช่ไหมคะ เออเนี่ย
ใช่ค่ะ
concept ของ พูดถึง concept นิดนึงของอัลบั้มนี้จะเป็นแนวหมอลำยังมีผสมอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นส่วนมากจะเป็นแนวหมอลำ
อือฮึ
หมอลำทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็จะมีเพลงผสม
อืม
เพราะว่าทางบริษัทอีสานจะเน้นความเป็นวัฒนธรรม
อือฮึ ทางอีสาน
ความเป็นอีสานความเป็นลูกทุ่งไว้อะค่ะ
อืม อืมอืม ยังมีเพลงน้ำตาสาวลำซิ่งก็ซึ้งๆหวานๆแบบเศร้าๆทำไมต้องเป็นน้ำตาสาวลำซิ่งอะคะน้องฝน
ก็สาวลำซิ่งที่อกหักค่ะจาก MV พี่ต่ายดูยังคะ
อืม ดูแล้วค่ะโอ๊ยตายแล้ว <laughs> พี่เศร้าสงสาร <laughs> พี่สงสารสาวลำซิ่ง
สาวลำซิ่งค่ะ
อืม
ทำงานแล้วก็โดนแฟนหักหลัง
อือหือจริงๆแล้วคือคนที่อยู่
เป็นสาวทุกข์ๆ จน
เหมือนกับเราเป็นนักร้องเหมือนกันเนาะเป็นสาวลำซิ่งอยู่บนเวทีเราก็ต้อง
ๆค่ะ
entertain สุดฤทธิ์สุดเดชใช่ไหมฮะแต่พอลงหลังไมค์ปั๊บอยู่หลังเวทีปั๊บเศร้าเลยเพราะว่าถูกแฟนทิ้ง
ใช่
MV เป็นอย่างนี้นะคะเออแบบนี้ใช่ไหมฮะเออ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีอีกเพลงหนึ่งทิ้งน้องก็ได้ถ้าอ้ายพร้อมอันนี้คืออาจจะเป็นสาวแกร่งขึ้นมานิดนึงไหมในเรื่องราวของเพลงนี้
กล้าที่จะตัดสินใจ
อืม
ใช่ค่ะกล้าที่จะเลือกกล้าที่จะเดิน
อืม อือฮึสำหรับทิ้งน้องก็ได้ถ้าอ้ายพร้อมไปก็ไปสิฉันก็มีทางไปนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
<laughs>
<laughs> เออเราก็เลิศเลิศนะเออเราก็สวยเลิศเชิดหยิ่งเหมือนกันนะเออ่
อะไรประมาณนี้ ใช ค่ะ
ใช่ไหมเออเออแหม่ที่สุดเลยแล้วมีเต้ยด้วยอะน้องฝนร้องเต้ยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออเต้ยพาม่วนเพลงนี้เป็นยังไงพี่ต่ายฟังยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะที่ทางคุณพัฒนชัยส่งมาให้นะคะอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์ส่งมาให้เป็นประมาณไหนอะคะเต้ยพาม่วนเนี่ย
เป็นประมาณถ้าคิดตามเนื้อเพลงก็จะอยู่หน้าเวที
อือฮึ
ออกมาเมาออกมาเล่นอะไรสนุกเหมือนภาคพื้นอีสานเนี่ยค่ะจะเป็นการลำเต้ยลำอะไรหนุ่มๆสาวๆก็จะมาฟ้อนกันนะคะ
อ๋อ อือฮึอืมประมาณนี้เนาะก็แบบ
ค่ะ
ตามสไตล์ของพี่น้องชาวภาคอีสานที่แบบ
ใช
สนุกสนานกันเวลาเราไปม่วนกันแล้วก็ม่วนกันสุดลิงสุดเขาเรียกภาษาวัยรุ่นเขาสุดติ่งกระดิ่งแมว
่ ใช่ค่ะ ใช่เลย
<laughs> พี่ต่ายแบบม่วนม่วนวัยรุ่นอยู่พี่ต่ายยังวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แมนค่ะ
MV มีทุกเพลงหรือยังคะในอัลบั้มนี้
<laughs> อะไรนะคะ
MV ค่ะ มิวสิกวิดีโอมีทุกเพลงหรือยังหรือว่ามีกี่เพลง
อ๋อเอ็ม ช่วงนี้ ช่วงนี้ฟังสองเพลงไปก่อนค่ะน้ำตาสาวลำซิ่งกับพิงน้องก็ได้แต่เร็วๆนี้มีแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเก็บตัวพัก
อือฮึ
มาถ่าย MV อะค่ะ
อืมอ๋อมาถ่าย MV เนาะ
ก่อนสงกรานต์นี้ก็จะได้ฟังเป็นในรูปแบบของซีดี หลังสงกรานต์นะคะ
ค่ะ อ๋อ
จะได้เจอกันในรูปแบบ VCD
อ๋อมีจำหน่ายนะมีจำหน่ายตอนนี้เต็มอัลบั้มแล้วเพลงทุกเพลงแต่ว่ามี MV แค่2เพลงถูกไหมคะกำลังรออยู่ใน
ใช่ค่ะ
MV เพลงต่อๆไปกำลังจะออกมาปล่อยออกมาให้เราได้ดูกันเนาะ
ค่ะ
เออแต่ไหนๆ phone in แล้วเนี่ยพี่ต่ายขอเสียงสดๆสาวทางฝันสาวบ้านนอกสดๆซะหน่อยเพราะว่าแฟนรายการชอบมากเหลือเกินสำหรับเพลงนี้ติดชาร์ตอ่ะอยู่อันดับ5แล้วเนี่ยอืมสดๆ
อ่ะลองฟังสักนิดนึงนะคะพี่ต่าย
สักนิดนึง จ้ะจ้ะเอาสักท่อนหนึ่งก็ได้อ่า
สักนิดนึงก็พอ ค่ะ
จ้ะ
เบิ่งดวงตะเวนลับฟ้ายามเย็นทุกคราวเหงา ใจ คิดฮอดคนไกลกินอยู่จังใดน้อพ่อกับแม่ จากมาดนแล้วลูกสาวอยากเฝ้ากลับไปดูแล แต่ยังทำได้เพียงแค่ยืนชะแง บังทางเมื่อบ้าน
โอ้ยที่สุดเลยปรบมือให้หน่อยหยิบซาวไม่ทัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเสียงในแผ่นกับเสียงจริงเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าคุณภาพจริงๆนะคะเวลาร้องสดๆเนี่ยเออเออร้องสดๆกับในแผ่นนี่เสียงไม่แตกต่างเลยเพียงแต่ว่าในแผ่นจะมีดนตรีด้วยนะคะใครอยากได้ก็ตอนนี้มีวางจำหน่ายหรือยังสำหรับอัลบั้ม
ต้นเดือนต้นก่อนเมษาค่ะรออดใจรออีกนิดนึง
ก่อนเมษานะ อีกนิดนึงนะ
ก่อนสงกรานต์ค่ะ
นะ โหลดได้ไงอะคะโหลดได้ที่ไหนอะไรยังไงที่โหลด
อ๋อ
เออ
โหวตได้สองเพลงก่อนค่ะช่วงนี้นะคะ
อ่ะฮะ ค่ะ
496890 กดโทรออกแล้วตามด้วย423อีกครั้งนะคะเอาช้าๆกลัวพี่น้องแฟนเพลงฟังไม่ทัน
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ดอกจัน496890กดโทรออกแล้วตามด้วยรหัสศิลปิน423ค่ะ
อ๋อแล้วก็ได้เพลงน้องฝนสองเพลงเลยจะโหลดเพลงไหนก็ได้โหลดทั้งสองเพ่ลงเลยก็ได้
ใช ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญตังในโทรศัพท์ต้องมี อย่างนี้ <laughs> ถ้าไม่มีมันไม่เข้านะเพลงนะเออใช่ไหมใช่ไหม
YouTube ดูใน YouTube ก็ได้นะคะ MV
ใช่ไหมเออใน YouTube ก็ได้ให้น้องฝนฝากอัลบั้มชุดนี้ชุดแรกกับอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์หน่อยนะคะสำหรับวันนี้อ่ะฮะ
ค่ะ
ค่ะให้ฝากกับแฟนเพลงหน่อย
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากศิลปินจากเมืองดอกบัวอีกสักหนึ่งคนนะคะน้องฝนลัดดาวัลย์จากบริษัทอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์กับผลงานเพลงน้ำตาสาวลำซิ่งทิ้งน้องก็ได้ถ้าใจไอ้พร้อมแล้วก็อัลบั้มทางฝันสาวบ้านนอกก่อนสงกรานต์นี้เจอกันแน่นอนยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้น้องฝนมีชื่อเสียงโด่งดังดังรุ่นพี่เขาก็แล้วกันฝากสาวอุบลหนึ่ง้คนด้วยนะคะ
โอ จ้าพี่ไต่อวยพรนะคะขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจปรารถนาเลยนะคะแล้วโด่งดังมีงานเข้าทุกวันทุกวันทุกวัน
สา ธุ
สาธุ <laughs> นะถ้ามีโอกาสมาแสดงแถวแถวชลบุรีก็เนาะคงได้มานั่งพูดคุยกันสดๆบ้างนะคะใครจะติดต่องานก็สามารถติดต่อได้ใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่าติดต่อผ่านพี่ไต่ก็ได้หรือว่าจะอ่าฮะ
หรือว่าติดต่อ ใช่ใช่ค่ะติดต่อผ่านพี่ต่ายก็ได้
อ่าฮะ ขอบอกว่าไม่แพงใช่ไหมเออ
ไม่แพงค่ะราคาคุยกันได
อันนั้น้น่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมนี่คือเสียงยืนยันจากน้องฝนลัดดาวัลย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าภาพนะคะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่ต้องการแบบอีสานม่วนๆแล้วก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะคะทางททบ5
จ้ะ อือฮะ
ค่ะช่อง5ทุกวันเสาร์
อือฮึ
ตอน
มีเป็นรายการอะไรคะ
หลังเที่ยงคืน
อ่าฮะ
ค่ะ
ใครที่นอนดึก
รายการลูกทุ่งอินเตอร์
อ๋อ ก็จะมีน้องฝนด้วยใช่ไหมคะเออเราติดตามกันได้หลังเที่ยงคืนช่อง5เนาะลูกทุ่งอินเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะหรือว่าถ้าติดต่อทางผ่านพี่ต่ายไม่ได้ก็สายตรงที่
อือฮึ อือฮึ
0817111994 นะคะติดต่องานหรือว่าจะผ่านพี่ต่ายก็ได้ค่ะ
โอ้ ได้ได้เลยนะคะได้
ค่ะ
ค่ะวันนี้เนาะพี่ไต่ขอบคุณน้องฝนนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารของอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์คุณพัฒนชัยด้วยนะคะที่ให้โอกาสมานั่งพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสเราได้นั่งคุยกันสดๆแน่ๆ <laughs> นะคะ
ค่ะหวังว่าคงจะมีโอกาสนะคะ
นี่ต้องมีโอกาสต้องมีโอกาสนะคะเออ
ค่ะ
ค่ะวัน
ขอบคุณพี่ต่ายค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องฝนด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นเราไปค่ะสวัสดีค่ะเราไปฟังเพลงทางฝันสาวบ้านนอกเต็มเต็มเพลงกันนะคะ ฟังเพลงนี้เสร็จเราเบรกก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีน้องภูผาวันเฉลิมโฟนอินอีกนะคะ มาไม่ทันแน่ๆน้องกำลังรีบนะคะขับรถดีๆนะคะน้องภูผา พี่ไต่ต้องบอกก่อนเลยกลัวเป็นห่วงนะคะรถติดรถเยอะด้วย ขอบคุณผู้บริหารของอีสานเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะคุณพัฒนาชัยวันนี้เปิดโอกาสให้เราได้พูดคุยกับน้องฝนลัดดาวัลย์เจ้าของเพลงทางฝันสาวบ้านนอกอยู่ในชาร์ตของเราอันดับที่5ปรบมือให้ตัวเองด้วยคุณผู้ฟังที่ทำให้เพลงนี้มาอยู่ในชาร์ตของเรานะคะ
เบิ่งดวงตะเวนละฟ้ายามเย็นทุกคราวเหงา ใจ คิดฮอดคนไกลกินอยู่จังใดน้อพ่อกับแม่ จากมาโดนแล้วลูกสาวอยากเฝ้ากลับไปดูแล แต่ยังทำได้เพียงแค่ยืนชะแงเบิ่งทางเมื่อบ้าน วาดหวังในใจอยากเก็บเงินไปทำทุนสักก้อน แต่ยังเดือดร้อนลุ่มลุ่มดอนดอนพอใจรายวัน หลายคราวแสนเหนื่อยแทบท้อใจท้อจากคนจากงานในยามน้ำตาไหลผ่านบอกใจกัดฟันลุกยืนสู้ใหม่ ตัวอยู่เมืองไกลแต่หัวใจอยู่ที่บ้านเฮา ลำบากแค่ไหนทนเอาผู้สาวบ้านนอกคนนี้สู้ไหว สิไขว่คว้าฝันไปเป็นรางวัลให้แม่ภูมิใจ หากยังเอาดีไม่ได้สิบอกกลับไปให้อายใครเขา ฝากดวงตะเวนส่งความห่วงใยจากสาวไกลบ้านหวังอีกบ่นานคงได้หอบฝันหวนคืนบ้านเฮา ถ้าลูกแน่เด้ออย่าลืมห่มผ้ายามคืนมันหนาวบ่ต้องเป็นห่วงลูกสาวเลือดอีสานเฮาบ่มี อดตาย